โอ้ย เพื่อนๆคะ มากลับข้าวช่วยหน่อยค่ะ วันนี้ยุพาพรมากลับข้าวนะคะ แดดออกดี แดดออกดีต้องกลับกลับเอาข้างล่างมันขึ้นข้างบนนะคะ เพราะข้างล่างน่ะมันชื้นอยู่ เห็นไหมคะ กลับไปกลับมาแบบนี้ นะคะ ชื้นชื้นอยู่ข้างล่างน่ะเพราะว่าวันนี้แดดจัดก็เลยจะกลับ กลับสองรอบสามรอบนะคะ จะตากอยู่แบบนี้นะคะ จะตากอยู่แบบนี้เนี่ยสามแดดถ้าแดดดีๆแรงๆแบบนี้เนี่ยสามแดดก็จะเก็บละแต่อันนี้เนี่ยที่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือ ใช้รถเกี่ยวนะคะใช้รถเกี่ยวรถเกี่ยวนี้มันจะ เป่าพุ่งเอาเฟืองนะคะกระจายออกไปขณะที่อยู่ที่นาได้ตั้งแต่เมล็ดมาแล้วก็เอามาตากแบบนี้ นะคะตากแบบนี้ตากสามแดดนะคะเราต้องคอยกลับไปกลับมานะคะเพื่อให้ ไล่ความชื้นมันออกไป ข้าวจะได้ไม่ ไม่เวลาไปสีเป็นข้าวสารมันจะได้ไม่ป่นไม่หัก นะคะแต่ถ้าการเกี่ยวอีกแบบหนึ่งก็คือการเกี่ยวใช้เคียวเกี่ยวเกี่ยว แต่ตัวนั้นนะคะจะตากที่นาเลย ตากสามแดดก็จะเก็บรวมกันแล้วใช้สีแต่จะไม่เอามาตากแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าแบบนี้คือตากข้าวเกี่ยวเครื่องเกี่ยวรถเกี่ยวนะคะ เราจะกลับอยู่แบบนี้สามสี่ครั้งในหนึ่งวันนะคะทุกคน เนี่ยเลยค่ะ กลับไปกลับมา เพื่อให้ข้างล่างนะคะ ข้างล่าง มันขึ้นมาโดนแดดโดนความชื้นเอาความชื้นข้างล่างเพื่อนๆสังเกตดูใกล้ๆนะคะเนี่ยความชื้นมันยังมีอยู่เนี่ยเห็นไหมหนาๆเนี่ย ความชื้นมันยังมีอยู่ นะคะ จะตากอีก จะตากอีกสองแดดสองวันนะคะถ้าแดดดีๆแบบนี้แต่อันนี้คือตากหนาตากหนาเนาะ อันนี้ถือว่าตากหนานะคะเพื่อนๆถือว่าตากหนาอยู่บางที่นะคะ อ่ะ ถ้ามีพื้นที่จำกัดเราก็จะ อ่าตากเราเกลี่ยอาศัยว่าเกลี่ยไปเกลี่ยมาเอา เกลี่ยแบบนี้แหละค่ะเกลี่ยเอาข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แต่ถ้าเรามีพื้นที่เยอะแบบลานวัดอย่างเงี้ยเราก็จะ ซื้อผ้าลานตากเต็มลานวัดเลย อย่าไปตากถนนแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าตากถนนนะ ตากถนนข้างหนึ่งมันจะรถจะสวนทางกันยากแต่ว่าถ้าไม่มีพื้นที่ตากจริงๆเราก็จะตากถนน นะคะ ข้างหนึ่งเลนหนึ่งไม่ใช่ถนนใหญ่ที่ใช้การจราจรนะคะ ถ้าถนนในหมู่บ้านก็ต้องบางครั้งเนาะเราก็ต้องมีน้ำใจคนขับรถก็ค่อยไปค่อยมานะคะ คนที่เจ้าของข้าวก็มีน้ำใจนะคะ อย่าไปจุดกันนะคะ อย่าไปจุดข้าวกันนะคะ ทุกคนข้าวมันกว่าจะได้เป็นเม็ดแบบนี้เนี่ย โอ้ยใช้เวลาทั้งปี โอเคค่ะ เพื่อนๆคะเป็นกำลังใจให้ดิฉันหน่อย ดิฉันมาตากข้าวค่ะ <laughs> วันนี้ก็จะเกลี่ยแบบนี้แหละค่ะ จนถึงเย็นแล้วก็จะเอาผ้าคลุมไว้ พอถึงเย็นดิฉันก็จะเอาผ้าคลุมไว้หมดเลย ตอนเช้าพรุ่งนี้ก็จะมาเกลี่ยแบบนี้อีกเหมือนเดิมแล้วค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ดิฉันขอตากข้าวต่อก่อนนะคะ